สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง ห้า วลีที่เราจะใช้สำหรับแสดงความเห็นว่าเราเห็นด้วยในการในการประชุมในภาษาอังกฤษนะครับสำหรับใครเพิ่งเจอเพิ่งเคยเจอกันนะครับ My name is Joey นะครับทำงานแล้วก็เรียนที่อเมริกาเกือบ สามสิบ ปี Channel เนี้ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง การสื่อสารภาษาอังกฤษ ฉบับคนทำงานนะครับ อย่าลืมก็ถ้าอยากเจอกันอย่าลืมกด follow กันนะครับ โอเค อันแรกเลยก็คือ Sounds good to me. Sounds good to me นะครับนั่นคือว่าเนี่ยเออก็ฟังดูดีนะ ดูดูดูว่ามันได้ไงเลยล่ะนะครับระดับความเป็นทางการเนี่ยก็คือ informal สำหรับ คุยกันกันที่ประชุมแบบเป็นกันเองอยู่ในระบบ เพื่อนที่มาอยู่ด้วยกันในกลุ่มเดียวกันในระดับเดียวกัน co-worker อะไรประมาณนี้นะครับ ความรู้สึกให้แบบเป็นกันเองนะครับ ซึ่งเขาเจอที่อเมริกานี่ก็คือแบบ เป็นกันเองมากๆนะครับอย่างเช่นสมมติบอสเวลาเราคุยกับเขาเขาบอกว่าไม่ต้องชื่อมิสเตอร์นะ ให้เลือกชื่อชื่อชื่ออ่าชื่อ first name เลยนะครับ อย่างเช่น Joey Joe Chad อะไรทำนองนั้นนะครับ นี่ก็คือ Sounds good to me ฉันเห็นด้วยนะครับโอเค ส่วนระดับ informal ขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับเรา formal ขึ้นไปหน่อยหนึ่งก็คือ I think that's a solid plan. I think that's a solid plan นะครับหมายถึงว่าอะไรเอ่ยมันก็เออมันมันเป็นแผนที่ดีเลยนะครับในระดับความเป็นทางการนี่ก็คือแบบ ยกระดับขึ้นมาหน่อยแบบกลางๆนะครับ เฉพาะโดยเฉพาะแบบ คุยกับหัวหน้าอะไรเงี้ยเออ that's a solid plan นะครับ I agree, that's a solid plan นะครับนี่ก็คือว่าเออแผนที่ที่ที่เราคุยกันเนี่ย มันมันดีนะ มันมีความเป็น มันมีความเป็นเป็นเข้มแข็ง มันมีความแข็งระดับหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ solid solid นี่ก็คือแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นเป็นหนาแน่น เออ ความหนาแน่นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่ก็ระดับความเป็นทางการเนี่ยขึ้นมาหน่อยนึงเราคุยกับหัวหน้า formal boss อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค อันที่ สาม ก็คือ formal ขึ้นมาหน่อยอีกหน่อยนึงก็คือ I concur with that assessment. Again, I concur with that assessment. แปลเป็นไทยนี่ก็คือเราก็ฉันเห็นเห็นด้วยนะกับในการวิเคราะห์ทางนั้นนะครับ assessment นี่ก็คือเขาวิเคราะห์มาแล้วก็เออฉันเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาวิเคราะห์มานะครับ ความเป็นทางการนี่ก็คือ ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับทางเป็นแบบ formal ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง moderate formal นะครับใช้ใช้ตอนไหนประชุมคุยกับหัวหน้าเสนอต่อกลุ่มที่มันแบบเป็นมืออาชีพขึ้นขึ้นมานะครับ แสดงก็แทนที่จะบอกว่าเออ that sound good, no, I concur ก็คือฉันเห็นด้วย uh, the with the, that assessment ฉันเห็นด้วยกับในความ ในวิจัยข้อนั้นนะครับ นั่นก็คือทางการขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ โอเค number four, I am in complete agreement.
I am in complete agreement นี่ก็คือทางการขึ้นมาแบบเต็มๆเลยนะครับ ซึ่งผู้บริหารระดับคุยกับระดับผู้ได้ senior management ผู้ได้ผู้ผู้บริหารระดับสูงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ความรู้สึกนี้ก็คือเห็นด้วยอย่างไม่มีข้อโต้แย้งนะครับเป็นจะเป็นเป็นจุดยืนที่แบบชัดเจนนะครับ ถึงแม้ว่าอเมริกันก็จะเป็นแบบเป็นเป็นกันเอง แต่ว่ามันก็ยังมีระดับว่า formal ขึ้นมาเรียบร้อยมาขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราไปคุยกับ senior management ก็ I think so อะไรเงี้ย มันไม่เป็นมืออาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นในความในความเป็นมืออาชีพในความเป็น professional เราต้องดูดูด้วยว่าเราต้องใช้คำพูดระดับไหนนะครับ โอเค อันสุดท้ายเลยก็คือ That's align perfectly with my understanding or our objective นะครับ อีกครั้งหนึ่ง That align perfectly with my uh, with our objective นั่นก็คือมันส่องมันสอดคล้องอย่างสมบูรณ์แบบกับที่เป้าหมายของเรานะครับ align perfectly ก็คือสอดคล้องที่เป็นไปด้วยกันนะครับ with our objective นั่นก็คือเป้าหมายของเรานะครับ นี่ก็คือ very formal ก็คือผู้ระดับผู้บริหารระดับสูงระบบ executive meeting นะครับ การประชุมทางการ board meeting อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งในการประชุมพวกพวก executive meeting เนี่ยเขาจะมองระยะไกลๆเลย เขาจะมองเป้าหมายขององค์กรอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่า that align perfectly with our objective นั่นก็คือสิ่งที่เขาพูดมา มันมันเป็นไปทางเดียวกันกับเป้าหมายของพวกเรากลุ่มของเรา our objective นะครับ ซึ่งในในบริหารอย่างอย่างที่บอกไว้นะครับวลีนี้อ่ะมันไม่ได้บอกว่าคุณแค่เห็นด้วยนะก็บอกว่าเออฉันเห็นฉันเห็นด้วยนะ เพราะว่ามันอะไร เพราะว่ามันสอดคล้องในเป้าหมายขององค์กรของเรา ในเชิงกลยุทธ์ ในเชิงยุทธศาสตร์อะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนข้อเพิ่มเติมนะครับ วัฒนธรรมการแสดงออกโดยส่วนใหญ่ก็จะบอกคนไทยก็จะบอกครับค่ะครับค่ะในในในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าในในภาษาอังกฤษประชุมภาษาอังกฤษที่อเมริกา โดยเฉพาะที่อเมริกานี่บางครั้งเนี่ยคุณจะต้องพูดออกไปว่า I agree, I disagree, I uh, I I agree, I completely agree, I couldn't agree more นะครับพูดออกไปเพื่อจะได้ชัดเจนว่าเนี่ยฉันไม่ได้แค่จะพยักหน้า เพราะว่าอ๋อฉันฉันได้ยินที่คุณพูด ฉันพยักหน้าแล้วเขาพูดออกไปด้วยบอกว่าฉันเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูดนะครับ การเลือกใช้วลีไหนนะครับว่าเราจะควรเราควรจะพูดอะไรตอนไหนนะครับ ดูคนรอบๆข้างนะครับ ถ้าคนรอบๆข้างเขาบอก informal เราก็เออ informal ไปด้วยนะครับ ถ้าเผื่อเขาคนคนรอบๆข้างเขา formal ขึ้นมาหน่อยเออเราก็ formal ขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ถ้าเผื่อคนข้างๆเขา formal ขึ้นมามากเราก็ formal ตามเข้าไปด้วยนะครับ นี่ก็คือข้อสังเกตนะครับ พยายามปรับปรับตัวให้เข้ากับในบริบทนั้นๆนะครับ โอเค ถ้าเผื่อมีคำถามอะไร พิมพ์ลงมาทั้งเลยนะครับเดี๋ยวยินดีที่จะตอบนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย